อุ้ย
เออ เออ
อ๋อถ้าเป็น woodcutter ต้องใช้เป็นพวกไอเนี่ยเขาเรียกพวกเอาของมีคมอะก๊อฟโหด
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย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 โกโชว์เข้มเหรอโชว์เข้มเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวก็บ้องให้ เฮ้ย
เล่นอะไรกันมึงเล่นอะไรกัน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจาะเกาะเจาะเกาะเจาะเกาะ
เดี๋ยว ทำไมตีได้สองครั้งอ่ะ
อุ้ย
เออ เออ
อ๋อถ้าเป็น woodcutter ต้องใช้เป็นพวกไอเนี่ยเขาเรียกพวกเอาของมีคมอะก๊อฟโหด
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงเล่นคนเดียวเลยมึงเล่นคนเดียวเลย
ก็ช็อปไปไงสามอัน
โอ้ยยังไม่ได้เล่นเลยตอนนี้
หลบ หลบ
ไอ้เขา โอ้โดนเรือโดน
เฮ้ย เฮ้ย มันจะมาไปแล้วล่ะ
โอ
โอ้โห้
ย มึงแค่ฆ่าไก่เดี๋ยวทำไม่ได้เหรอ กระโดดหลบบ่อยเหรอ
เออ หมดยัง
โอ้โห
เดี๋ยว หรือว่ากูไม่ควรมาคนเดียว 19แล้วนะ KFC ไปเออ ไอ้เหี้ย
何よりも困難で。
เฮ้ย
No, God!
36
แบบดิจิตอล
เวนละ
กูนึกว่าเจ๋ง ให้เทคดิจิตอล
ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ไก่กวก
ก็ยังไม่จบอีกเหรอ
มันเป็นบอสอะไรเนี่ย งง
อ๋อ มึงเอาให้คนเดียวเลยนะมึงเอาให้คนเดียวเลยนะ
อยากกินไก่
โอ้โหอัพไปดิ
ก็คอลเล็กหมดเลย
แม่งล่อคนเดียวหมดเลยอะ ไอ้เหี้ยแม่งล่อคนเดียวเลยอะไรเนี่ย แล้วมันเข้าได้เลยปะ
ส่ง
ทุกคนจะไปหมดเลยปะ
ส่งไปก่อน อยากรู้อ่ะ
เฮ้ยเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปหมดไปหมด
จะไปเลยปะล่ะ
เอาไปดิ
โอเคไปก็ไป
อะไรเนี่ยรูทกับพาร์ท รูทดิ
รู้ดิ เฮ้ยแคมป์ เผื่อเอาไว้ฟื้นเลือด เฮ้ย
ฮิดเด้นเทเช่ มึงเอาไป
หน้าตากูไม่น่าเก็บสมบัติอะ
อ่านไม่ออก
โอ้ เดี๋ยวนะ
ไม่มีตัวปลดกับดัก
เฮ้ยกูมี talent กูมี
เฮ้ยเดี๋ยว
talent กูมีพาร์ทกูได้ปะพาร์ทให้กูอะ เฮ้ยกูมี talent กูมี
เฮ้ยเดี๋ยว
talent กูมี
<laughs> เรามีทั้งหมดเลย
โอ้โห
เฮ้ย เฮีย ก็ไปเลยไปอัจฉริยะ <laughs> คนเนี้ย ว่าไงดีวะ วิ่งมาเลย
โดนไอ้คนนี้ก็โดน
<laughs>
ไอ้พวกโง่โดนหมดอะ
โอ้โห
เฮ้ยไอ้พวกนี้มันโหดแล้วนะระวัง
Useful เอาทำเอาเอ้ยเดี๋ยวอาวุธกูไปไหนอะ
โดนขโมยไงก๊อฟเมื่อกี้
อุ้ย เอาเวรละ
วันทูวันทูวันทู โอ้โหเสีย turn ด้วยอ่ะ
ชิบหายแล้ว
โอ้ตังกู
24โอ้ ติดพิษด้วย ออก ออกไม่ได้
รีบฆ่ารีบฆ่ารีบฆ่าแล้วรีบฆ่า แล้วก็ตั้งแคมป์เลยก๊อฟเดี๋ยวพอจบอันนี้ใช้แคมป์เลยให้มันจบไป ใช้โฟกัสไปเลยก็ได้ก๊อฟโฟกัสอะ
ไอเก็บไอ้สลามเนี่ยเอาไปตัด เอ้ยเอาหูน่าจะเก็บหนูก่อน
จะออกจากถ้ำได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเจ๊
เฮ้ย หนู
ตังกูตังกูตังกู
แอมบู เฮ้ยมันไปแล้วไอ้เหี้ย น่าจะเก็บหนูก่อน
อ๋อมันได้ตังคืนใช่ไหมอ๋อกูเมื่อกี้กูนึกว่าเป็นท่าไอ้นี่ไง
วี ต้องฆ่ามันอะเนี่ยมันหนีไป เวรละ
ไป
ยังไม่ถึงบอสเลย
ยาให้ไหม
เอ้ย เออโอ้โห โอ้โหแย่แล้ว8เหลือ8หายแล้วมึง
โอ้ย ไอ้นี่ตัวแบกอะเนี่ย
ตอนแรกแม่งอย่างโง่ ได้มาถูกจังหวะมากเลย
อุ้ยถึงแล้ว เฮ้ยกูเก่ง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 
เปิด
มันใช้
มันพลาดไม่ได้อะ
อ๋อไม่เป็นไรนั้นมันน่าจะไม่ใช่แบบ challenge เปิดเลยเปิดเลย ตังก็ไม่ได้คืนอะไรก็ไม่
เนี่ย12อ่ะ มึงได้
<laughs> โดนไป24
33อ่ะ
โอเค you to unlock the secret through อันนี้คืออะไรไว้เปิดนั่นเหรอเฮ้ย
เนี่ยปะ
lockpick เฮ้ยอันนี้ดีเก็บไว้
แอมโม
จะใส่ปะ
เอา ให้มึงก็ได้
ใส่ งั้นเดี๋ยวไปเดี๋ยวอันนี้ก่อนเดี๋ยวใส่โล่ทอนไว้ก่อนเดี๋ยวนะแต่มันต้องใช้อาวุธมือเดียวอะดิ
เฮ้ย
อ๋อ
ไวซันดาเมจ โรงแรมไหมพักเลยพัก
ได้ ฮะ พักเลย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 
<laughs> เฮ้ย
พักเลยพักเลยพักเลย
ดูมันทุบดูมันทุบ วัดดีกีตาร์อัด ก็กูไม่ได้ถือคาถานี่หว่า ยุทธ
ฮิวได้ปะฮิวได้ปะ มี skill อะไรไหม
เออ
ชิบหายแล้ว
มันทำอะไรวะ
โอ้โห
อู้ เอามา เก้าอี้อะ
เออ อ๋อ เฮ้ยแต่ทำไมตีแต่กูอะ
บิลดิ้ง เพื่อนกูชิบหายแน่ แป๊บนึงนะ ใครแก้ตายวะเจ็ดเก้า
กูนี่แหละได้ตาย
<laughs> อุ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องไหม โอเคอย่างนี้ก็สบายหน่อย โอ้โหชีวิตแม่งอยู่ในเส้นได้จริงๆว่ะ
เสื้อ
ทำไมมันเป็นของเวทหมดเลยอ่ะ
บวก
โอ้
-3 strength บวก3 intelligence
นั่นแหละไอ้รักเวทใส่อ่ะ
เนี่ยเฮียอีกอะ
อันนี้เอาไว้ warp อันนี้ไป warp คือระยะไอ้เนี่ยระยะทางอ่ะจะตามค่า INT
<laughs> ตามค่าอิน
กูไม่ได้ฉลาดก็เอาไปเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
เออจะ แลกเรือได้อะ
ใช่ใบแรกเลย